อุบัติเหตุต่อหน่อยนะคะนี่ที่จันทบุรีค่ะรถคันหนึ่งเนี่ยเขาจอดรอเพื่อนอยู่แล้วรถอีกคันหนึ่งมาพุ่งชนดูสิคะล้อชี้ฟ้าเลยค่ะ
ครับ ครับ อือฮึ
โอ้โห
โอ้โฮ
เนี่ยจังหวะนี้แสงมันอาจจะจ้าหน่อยมันจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคุณผู้ชม
ครับ แต่มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับ
แต่จังหวะที่มาแล้วชนน่ะรถคันที่ขับมาชนเนี่ยนะหงายล้อชี้ฟ้าแล้วหมุนคว้างอยู่กลางถนนขวางสองเลนนะคะ
ส่วนรถที่ถูกชนน่ะยังมีคนอยู่ในรถอยู่เลยอะ
เนี่ย มีคือคนที่นั่งอยู่ในรถทั้งคนขับและเพื่อนที่นั่งมาด้วยกันโอ้ก็ได้รับบาดเจ็บนะคะนี่คนรีบมาช่วยเลยเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะเกิดสักตี
ครับ
2กว่าๆนะกล้องวงจรปิดจับภาพได้จุดตรงนี้คือเทศบาลสาย3เทศบาลเมืองขลุงที่จันทบุรีค่ะซึ่งรถคันที่ถูกชนเนี่ยเขามาจอดรอรับเพื่อนตรงหน้าร้านร้านนี้ชื่อว่าร้านสถานีเหล้า แล้วก็จอดรอเพื่อนอยู่ปรากฏว่ารถสีดำอีกคันหนึ่งขับมาชนแบบนี้ค่ะ
ครับ
พลเมืองดีก็เข้ามาช่วยเหลือเขาบอกว่าคนขับรถคันที่ขับมาชนเนี่ยนะเป็นผู้หญิงอายุสัก 20-30 อะค่ะติดคาอยู่ในซากรถแล้วกู้ชีพกู้ภัยก็ต้องปฐมพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาลขลุงอาการของรถคันที่หงายเนี่ยนะคนขับอะนะปลอดภัยแล้วค่ะ
ครับ
ตำรวจตรวจสอบ ก็เห็นเลยแหละว่าชิ้นส่วนรถต่างๆนะมันก็กระจายทั่วบริเวณตรงนั้น ส่วน คนขับรถคันที่โดนชนคือนางสาวปณิชาคงพลังแสงอายุ35ปีเธอบอกว่าเธอนั่งอยู่ในรถแล้วก็มีเพื่อนนั่งอยู่ในรถด้วยแล้วจู่ๆรถคันนั้นก็ขับมาชนรถของเธอจนรถเธอน่ะกระเด็นไปจอดอยู่บนทางเท้าเพื่อนที่นั่งมาด้วยนี่ปวดตรงท้ายทอยด้วยแรงกระแทกค่ะ
แล้วยังไงไม่มีคนอยู่ในรถเนาะ
ครับ
อ๋อ นั่งอยู่ในรถเลยอ่ะ
หนูจอดรอรับน้องค่ะ
แล้วยังไงไม่มีคนอยู่ในรถเนาะ
มีค่ะ
อ๋อ นั่งอยู่ในรถเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ คันนี้มาจากทางไหนอะครับ
ค่ะหนูจอดอยู่นู้นแล้วหนูก็
เขามาจาก
รอรับน้องแต่หนูไม่รู้ว่ารถคันนี้มายังไง
อ่า อ่า
นี่ไงรอรับเพื่อนอยู่ 2คนคนหนึ่งคนขับคนหนึ่งนั่ง
โอ้ สาวๆตกใจหมดเลยนะ
ไงไม่มีคนอยู่ในรถเนาะ
ใช่ค่ะทีแรกนะขอทรนักข่าวเราก็ถามบอกว่าไม่มีใครอยู่ในรถใช่ไหมมีค่ะพวกหนู2คนเนี่ยแหละค่ะ
เออ อืม
แรงกระแทกก็เลยทำให้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
เพราะในวงจรปิดเห็นชัดนะว่าพวกเธออยู่ในรถเออ
ใช่ ใช่ค่ะ
ไม่มีคนอยู่ในรถเนาะ
แล้วก็เดี๋ยวตำรวจต้องเชิญทั้งสองฝ่ายเลยมาสอบแล้วก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ครับ
ค่ะ
คันนี้มา